ชาวมีนเดือนกันยายนอย่าได้ช้านะ ชีวิตของคุณน่ะมันมีทั้งโชคชะตาที่ดีและมีบททดสอบมาพร้อมๆกันนะคะ เดือนนี้ไวทุกเรื่องความรักก็มาเงินก็มีนะคะ เข้าไวออกไวตั้งสติฟังให้ดี นะคะ แม่หมอมั่นใจว่าคุณในช่วงของเดือนกันยายน คุณจะ คิดเยอะเพราะคุณดาวประจำตัวตนของคุณเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นปะไม่พอเจอกับดาวเกตนะคะ แต่ก็จะอยู่แค่ประมาณวันที่ สิบสาม นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะไปอยู่ภพสหัชชะแล้ว ถ้าดาวเกตกับดาวมฤตยูอยู่ภพสหัชชะนะคะ มีนท่านใดเน้นเน้นในเรื่องของการสร้างบุญสร้างกุศล นั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนาดีนะ หรืออทำดีตามที่คุณต้องการอ่ะดี บอกไว้ได้เลยว่าดี ทีนี้มาฟังกันก่อนต้นต้นเดือน ดาวเกตกับพฤหัสกุมกันอยู่ในภพพันธุ มันมีเรื่องคิดเยอะ มีเรื่องต้องทำเยอะ นะคะ ในขณะที่คุณต้องใช้ทั้งสติปัญญาการเจรจากำลังกายกำลังใจในการแก้ไขปัญหาในการแข่งขันในการต่อสู้ บางคนอาจจะมีโอกาสที่ดีเพราะดาวศุกร์ได้ตำแหน่งราชาโชคนะโอกาสที่ดีจากกลุ่มสังคมเพื่อนฝูง connection ต่างๆนะแต่จำเป็นจะต้องยอมเสียสละอะไรบางอย่างยอมเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเพราะดาวศุกร์เองก็มาจากดาวเจ้าเรือนภพมรณะ เป็นมีนไม่ง่ายนะ เข้าสู่เดือนกันยาบางคนอาจจะเครียดด้วยด้วยภาวะจิตใจมันคิดเยอะมันมีเรื่องต้องกังวล แต่พักไม่ได้ เพราะว่าดาวการเงินของคุณเองเนี่ยนะคะได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรในภพปัตตนิอ่าพวกนี้ก็ออกแรงอยู่แล้ว นะดาวศุกร์ดาวศุกร์แสดงถึงอัตราเงินสดแปลว่าต้นต้นเดือนโอกาสในเรื่องของการเงินเข้ามาแต่ต้องไว แข่งขันสูงแก้ไขเยอะเจรจาคุณต้องชัดเจนการที่ดาวพุธดาวอาทิตย์อยู่เรือนอริ จงใช้สติปัญญาของคุณการเจรจาของคุณเหตุผลของคุณให้เกิดประโยชน์ถ้าใช้อารมณ์คุณพัง นะคะข้อดีของดาวเสาร์ดาวพระราหูที่อยู่ภพวินาศเขาบอกว่าโชคในแดนไกลอ่ะเดี๋ยวค่อยไปว่ากันแต่หลักๆเลยอ่ะบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะมีภาวะความกดดันที่ซ่อนอยู่ที่คุณพยายามทำงานต่อสู้คุณบอกใครไม่ได้คุณพึ่งใครไม่ได้ นะคะบางคนอาจจะกำลังเจอสังคมใหม่ connection ใหม่หรือกำลังจะเปลี่ยน การทำงานแบบใหม่มันค่อนข้างกดดันแต่ต้องทำ นะคะแล้วคุณทำได้แต่ทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องใช้สติปัญญาการเจรจาใช้อารมณ์ไม่ได้ถ้าอารมณ์ปุ๊บมีปัญหาทันทีในขณะเดียวกันไม่ว่าคุณจะทำอะไรจะเดินทางไปไหนจะสอบจะแข่งขันจะไปต่างประเทศคุณระมัดระวังเอกสารสัญญามันจะมีอุปสรรคเกิดขึ้นได้ เห็นไหม มันอารมณ์เหมือนแบบขึ้นรถไฟเหาะเดี๋ยวมันขึ้นเดี๋ยวมันลงเดี๋ยวมันขึ้นเดี๋ยวมันลงอ่ะเดือนนี้สำหรับมีนะตัวเองก็แปรปรวนอยู่พอสมควร เออ ดวงดีไหมแม่หมอยืนยันว่าคุณดวงดีแต่ อืม อารมณ์ความรู้สึกคือเหมือนคนเป็นไบโพล่าแหละ ฮอร์โมนมันปั่นป่วน เออ วัยทองอะนะคะ มัน มันเป็นกระดวงที่มันเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงแล้วเดี๋ยวเจอการแข่งขันการต่อสู้ คุณต้องไปแข่ง คุณต้องไปสู้ เดี๋ยวเจอปัญหาความล่าช้าอุปสรรค แก้ได้ไหมแก้ได้ เพราะอะไร บอกแล้วว่าคุณต้องยอมเปลี่ยน บางทีมีนอาจจะไม่ชอบสุงสิงกับใคร ไม่อยากสู้อะไรกับใคร แต่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนที่ตัวเอง เพื่อไปต่อ เออ นะ ไม่มีตรงไหนที่ยอมแพ้ได้เลย เออ ประมาณเนี้ย จะอยู่เฉยๆก็ได้ เออ จะไม่สู้แล้ว จะเบื่อไม่ได้ค่ะ ก็ไป ก็ไปของ ของ ของมีนนี่แหละนะ ไปแบบอึนๆ เครียดๆ เบื่อๆเนี่ยแหละ แต่ แต่ก็ต้องไป ทีนี้มันไม่ใช่แค่นั้น เดี๋ยวใจเย็นๆ ดาวพุธเนี่ย เขาก็จะมาเป็นเกษตร นี่ ดาวพุธดาวอาทิตย์เนี่ยนะคะ ไอ้ที่คุณสู้คุณดีลงานคุณเจรจานะคะ บางคนอาจกำลังจะมีโชคจากเรื่องของสินทรัพย์บ้านรถอะไรบางอย่างเนี่ยคุณได้นะ เออ เพราะฉะนั้นต้นเดือนน่ะ มี มีโอกาสอะไรดีๆ คุณต้องจัดการให้ลงล็อกลงตัวให้ละเอียดเข้าไว้ ให้เป๊ะให้ปังเข้าไว้ เดี๋ยวคุณจะรับทรัพย์จากบ้านรถที่ดินหรือสิ่งที่คุณทำเกิดขึ้นได้นะคะ หรือใครจะไปต่างประเทศอาจจะเจอโรคโรคเลื่อนเลื่อนหน่อยนะ เอ่อ เวลาไม่ได้อะไรไม่ได้ก็มันจะก็มันก็จะเปลี่ยนไปในเรื่องของการเดินทางก็คงจะเป็นช่วงประมาณกลางๆเดือนเป็นต้นไปนะคะ เพราะฉะนั้นใครจะทำอะไรรีบทำต้นเดือนดี โอกาสดีมีไอเดียอะไรจ้วงเลยนะ เล่นเลยไปเลย เออ มันมาเร็วนะ ทีนี้พอมันมาเร็วแล้วเนี่ย เรื่องที่มันจะสนุกก็คือหลังกลางเดือน เพราะดาวการเงินคือดาวอังคารเนี่ย เขาจะมาตำแหน่งเป็นปะในภพมรณะ เริ่มขี้เกียจแล้วจ้ะ หมดแรงแล้ว ในขณะเดียวกันเขาเป็นดาวการเงินของคุณด้วยนะ อยู่ภพมรณะเป็นปะอีกต่างหาก ก็คืออาจจะมาอาจจะออกพอสมควร เพราะเดี๋ยวดาวศุกร์เองเนี่ยก็จะมาอยู่เรือนอริ คือสรุปง่ายๆ เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณไม่ควรประมาทกับอะไรทั้งนั้น ถ้าใครมีโอกาสที่ดีต้องรีบไขว่คว้า แต่ในขณะเดียวกันต้องรอบคอบ ให้ชัดเจน ปกป้องตัวเองอย่างถึงที่สุดไว้ใจอะไรใครไม่ได้นะคะ บางคนดาวจังหวะต้นต้นเดือน เอ้ยดูให้โอกาสนู่นนี่ดี เดี๋ยวมันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ดูดีๆ นะ เออ ไม่แย่ค่ะ ไม่แย่ แต่แค่ปวดหัว คิดเยอะ อ่า ทำอะไรต้องคิดซับซ้อนให้ชัดเจนเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง เนี่ย มันไม่แย่หรอก คนเรามันก็ควรเป็นอย่างนั้น แต่บางทีมีนอยากจะพักอะนะ เซ็งๆอะ เออ โอเคนะ เพราะฉะนั้นการลงทุนการอะไรเก็งกำไรโดยเฉพาะไอ้พวกปล่อยเงินกู้เงินกู้อะไรคุณระวังนะหรือปล่อยเครดิตอะไรอ่ะบางทีมันมีโอกาสที่ดีมาต้นเดือนโอ้ยอาจารย์บอกว่า แม่หมอบอกว่าเอ้ยดวงดีปล่อยเครดิตหนักเลยปล่อยเงินกู้หนักเลยเธอเธอดูดาวพุธอาทิตย์อยู่เรือนอริเดี๋ยวต้องไปติดตามทวงถามนะทำอะไรก็ให้รัดกุมเขาไว้ ทีนี้ในเรื่องของ อีกเรื่องหนึ่งก็ เรื่องของการเงินบอกแล้วว่าการเงินมันจะอยู่มาละก็เดี๋ยวดาวศุกร์เองก็จะมาอยู่เรือนอริก็เป็นไปได้ว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีของต้องเสียต้องซ่อมต้องใช้เงิน เออ มันมีรูรั่วต้องจ่ายค่าใช้จ่ายที่มันมีค่าใช้จ่ายต้องจ่ายอ่ะเดือนนี้ช่วงกลางเดือนมันต้องจ่ายเออต้องระวัง นะคะต้องระวังเอาล่ะ ที่สำคัญเรื่องความรักความสัมพันธ์สำหรับมีน อือหือ ความรักความสำคัญสำหรับเอ่อสัมพันธ์สำหรับมีนเนี่ย เน้นนะเน้นในเรื่องของการสื่อสารการเจรจา นะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีจังหวะที่ดาวความดาวศุกร์เองเนี่ยนะคะดาวแสดงถึงความรักความสัมพันธ์อยู่เรื่องอริหกเจ็ดเนี่ยถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องเนี่ยมีปัญหาได้นะคะมีนมีนอาจช่วงนี้คุณฟุ้งๆหน่อยปัญหาคุณเยอะหน่อยคุณอาจจะแบบว่าเออกังวลเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็คุยกันดีๆค่ะไม่งั้นคุยกันไม่รู้เรื่องนะบอกไว้ก่อนนะ เออบางคนเนี่ยช่วงเนี้ยความรักร้อนแรงนะแรงแบบไหนอะ ก็แรงแบบใช้อารมณ์ก็ได้ เออ นะ เพราะฉะนั้น เดือนนี้ใครจะรบกับแฟนใครจะตีกับแฟนก็เป็นไปได้นะคะก็ต้องเบากันนะนะคะมีอะไรใช้เหตุผลดีกว่าหรือว่าเป็นจังหวะที่คุณบางคนบางท่านก็อาจจะหมด passion กับในเรื่องของความรัก ในช่วงของกลางๆเดือนนะนะคะตีตีกันแล้วคุณโอ้หมดแรงแล้วคุณเหนื่อยก็เป็นไปได้นะเออเพราะฉะนั้นถ้าใครยังรักกันดีเนี่ยต้องสื่อสารกันให้เข้าใจ ส่วนคนโสดนะอาจจะมีคนเข้ามาแต่ คนที่เข้ามา มันดู ยังไม่ใช่ตำแหน่งดวงดาวที่สดใสสักเท่าไหร่ คุณต้องคิดวิเคราะห์ให้ชัดเจนก่อนการตัดสินใจ นะคะทิศทางดวงดาวยังไม่ส่งเสริมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แต่คนมีสิทธิ์เข้ามาได้นะเพราะเสน่ห์คุณค่อนข้างเยอะแต่ดูให้ดีนะคะปัญหามันอยู่ที่ว่าตัวคุณจะเจอบททดสอบแบบไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแม่หมอบอกว่าเฮ้ยมันไม่มีอะไรเลยคุณต้องคิดวิ คุณอาจจะบอกเฮ้ยใครๆก็คิดได้ no no ไม่ไม่ บางคนประมาทนะคะบางคนก็คิดว่าทำดีแล้วไม่ใช่ นะการทำดีบางอย่างให้ใจบางอย่างช่วยเขาบางอย่างเขาอาจจะมาแทงข้างหลังก็ได้ ต้องระวัง เอาละลัคนาราศีมีนเดือนนี้ไม่มีใครรู้หรอกว่าคุณเหนื่อยขนาดไหนคุณเครียดขนาดไหนคุณมีเรื่องต้องรับผิดชอบขนาดไหน นะคะเพราะเจ็ดแปดเป็นคู่มิตรใหญ่อยู่ภพวินาศ มันมีเรื่องที่ไม่อยากบอกอะไรกับใครภาระคุณเยอะ แต่ดวงมันขับเคลื่อนในลักษณะที่คุณจะต้องไปต่อต้องแข่งขันทำอะไรไม่รีบร้อนแต่รัดกุมนี่คือดวงที่ดีนะ คนเรามันมัน มันไม่ละเอียดไม่ได้เออนะคะแม่หมอไม่อวยคุณนะคุณจะคิดมากหน่อยแต่คุณจะไปได้แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็จะส่งเสริมคุณอีกทีนี้อย่างที่ทิ้งไว้ว่าเฮ้ยดวงแบบนี้ไปไปต่างประเทศดีนะ ใช่นะคะเสาพระราหูจับคู่เป็นคู่มิตรอ่าพวกวินาศมรณะอริเขาบอกว่าอยู่ได้ลาภแดนไกลใครจะไปต่างถิ่นต่างแดนแดนไกลจะเกิดความสำเร็จความโชคดีอ่ะแม่หมอมองว่าในช่วงของกลางเดือนเป็นต้นไปต้นต้นเดือนอาจจะมีปัญหาเรื่องเอกสารความล่าช้าหรือต้องเลื่อน นะเออ อย่าลืมนะ มีนท่านใดที่นิยมในการสร้างบุญสร้างกุศลโฟกัสที่ตัวเองทำที่ตัวเองทำใจให้สบายมองพลังงานบวก คุณจะไปได้ดี นะคะเออลัคนาราศีมีนแม่หมอขอให้คุณโชคดีเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปเลือกไพ่กัน นะคะเราไปฟังคำตอบของคุณว่าเดือนนี้ไพ่จะบอกอะไรกับคุณยืนยันนะมีนดวงคุณต้องเปลี่ยนเปลี่ยนจากจุดที่คุณยึดติดก็ได้เปลี่ยนจากความไม่สบายใจเปลี่ยนให้มันดีก็ได้ขึ้นอยู่กับคุณแต่ทำอะไรจงใช้สติปัญญาการสื่อสารให้ดี นี่คือดวงของคุณไปเลือกไพ่กันค่ะ ลัคนาราศีมีนนะคะก่อนการเลือกไพ่ตั้งจิตให้เป็นสมาธิค่ะ โฟกัสไปที่ไพ่ทั้งสามกองนะคะกองที่หนึ่งกองที่สองและกองที่สาม เลือกไพ่หนึ่งกอง ที่ดึงดูดหัวใจคุณมากที่สุดแล้วมาฟังคำทำนายของคุณกันค่ะ คำทำนายสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง อืม มีน เป็นอย่างไร สิบดาบเหนื่อยเนาะเหนื่อย นะมีเรื่องอะไรอยู่ในหัวใจตอนนี้อันนี้ตรงดวงอยู่นะคิดเครียดหลายอย่างนะคะ อืม เรื่องงาน อ้าว คำทำนายสำหรับมีนที่เลือกไพ่กองที่สองนะจ๊ะ แม่บอกว่าช่วงนี้มีนเหนื่อยเนาะ เออ มันเหมือนกับว่าคุณต้องเข้มแข็งอะ มันก็ตรงกับดวงนะคือต่อให้คุณแบบมีเรื่องมีอะไร เครียดยังไงคุณต้องทำคุณต้องไปคุณต้องรับผิดชอบนี่คือชีวิตของคุณค่ะนะพักไม่ได้ไม่ต้องพักนะพักก็เท่านั้นนะแต่มันก็เบื่ออยู่เหมือนกันอ้าว เอ่องาน นี่กำลังเริ่มต้นที่ดีมีข่าวดีหรือเปล่าเธองานดีอยู่นะ สู้เขาสู้สู้สู้งานเหนื่อยแน่นอนค่ะถ้าก้าวไม้เกิดขึ้นนะแปลว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรเนี่ย คุณต้องพึ่งตัวเองการแก้ปัญหาของก้าวไม้นะ อย่างที่บอกว่าดวงคุณอ่ะมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงบางทีมีนอ่ะทำอะไรไม่ชอบพึ่งพาตัวเองอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องพึ่งใครหรือเปล่า เออ ต้องหาที่พึ่งหรือเปล่าต้องหาพวกหรือเปล่า ก็แล้วแต่คุณนะ บางคนจะมีดวงเดินทางนะคะ มีดวงของการเปลี่ยนแปลง การงานการเปลี่ยนแปลงนะคะ งานคุณค่อนข้างที่จะหลักๆ หลักๆเลยนะ งานดี งานมีการเปลี่ยนแปลงทำได้ดี แต่ว่าตัวคุณน่ะต้องพึ่งตัวเองเป็นหลัก ตั้งอกตั้งใจ จะทำอะไรคือความสำเร็จ จะค้าจะขายทำธุรกิจส่วนตัวงานประจำช่วงนี้ศักยภาพความสามารถอยู่ที่คุณ คุณต้องแก้ คุณต้องแบกภาระ เพราะฉะนั้นพยายามหาทางแบ่งเบาภาระตัวเอง ซึ่งแม่หมอว่าคุณทำไม่ได้ ไพ่ Temperance เนี่ยคือการ balance การจัดสมดุลนะ เออ นะคะ อันเนี้ยไพ่แบบทำอะไรแล้วก็ตามกฎกติกานะคะ วางแผนมีความรู้นะ ใช้สติมากๆ เออ นะ แต่ดูแล้ว ช่วงนี้คงงานเยอะจ้ะ ภาระเยอะ แล้วก็น่าจะมีข่าวดีเรื่องงานนะ คนไพ่กล่องนี้ ทีนี้ เงิน อืม หาเงินเก่งอะเนี่ย หา หา นะคะ แต่เงินก็ไม่นิ่งเลย ภาระเยอะจังเลย อ่า เบื่อเนอะ เบื่อ นี่ไง ตั้งใจทำงานแต่ภาระค่อนข้างเยอะกว่าจะได้เงินมาไม่ง่ายนะคะ อยากทำให้มันรวยกว่านี้ ดีกว่านี้ เออ ยากลำบากไหม ไม่ แต่มันออกแรงเยอะไง อารมณ์เบื่อเบื่อ เงินมีค่ะ แต่ไม่พอใจอะ ไม่อะ ภาระเยอะอะ เออ <laughs> นะคะ ทีนี้ ความรัก คนโสด เอ๊ะ คนโสด ไพ่บอกว่าคุณน่ะ อยากมีแฟนไหม ถ้าช่วงนี้อยากมีแฟนไปออกไปสังคมใหม่ๆ เปลี่ยนตัวเองค่ะ เปลี่ยน เปลี่ยนนะ โซเชียลออนไลน์หรือเข้ากลุ่มสังคมคุณจะโดดเด่น แต่ถ้าอยู่ที่เดิมเนี่ยคุณก็ทุกข์เหมือนเดิมเนี่ย ไพ่มันอย่างเงี้ยนะ ต้องไปโชว์หน่อยนะคะ เออ เข้าโซเชียลออนไลน์ไหม แต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าไม่ต้องการอะไรทั้งนั้น ช่วงนี้อยากดื่มด่ำกับความคิดคุณก็อยู่ที่เดิม เนี่ย เผลอๆเนี่ย อยู่บนเตียงเนี่ย ก้มหน้าเงียบๆเนี่ย คนโสดนะคะ เออ อาจจะเรื่องงานเยอะหน่อย อ่ะ ทีนี้ คนโสดที่ยังแบบ เออ ความรักเก่าละหมอ ยังคิดถึงอยู่เลยเป็นไง ก็ยังคิดถึงอยู่นะ อยากจะไปหาจังเลยอะ รอเขากลับมาทีอะ เออ แต่ไม่มาสักที เดี๋ยวนะมาไหมอืม คนโสดเนี่ย คนเก่าอาจจะ ถ้าคุยในแนวเพื่อนอาจจะเป็นไปได้นะ อืม แต่มันจะดูมันอะ มัน มันไม่ ไม่ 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 work หรอกนะคะ อะไรที่มันเก่าๆ แล้วก็ปล่อยปล่อยมันไปนะคะ ถ้ามันดีเดี๋ยวก็กลับมา ถ้ามันใช่อะเนาะ คิดอย่างนั้นดีกว่าเนาะ เออ บางทีกำลังรอคนเก่าติดต่อมา รอ ไม่ได้บอกว่าจะมานะ รอ อ่ะ คนมีคู่มีแฟนความรักยังปกติเป็นอย่างไรนะคะ ช่วงนี้แบบบางคนก็จะอยู่มุมตัวเองนะ เอ้ยแต่ความครอบครัวยังมีอยู่ เออ นี่นี่นี่ happy อยู่นะ เออความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างดีนะคะ ค่อนข้างดีแหละ ต่างบางคนแต่ว่ามันก็จะแบบว่าเนี่ยไม่ค่อยได้ บางคนก็อยู่มีนช่วงนี้อาจจะคิดเยอะอยู่กับตัวเอง ปฏิบัติธรรมก็ได้นะเนี่ยเดสเดสขาวเนี่ยนะคะ ส่วนแฟนก็นู่นแหละทำงงทำงานอะไรไปแต่ความสัมพันธ์ยังดีอยู่นี่เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องความรักความสัมพันธ์อ่ะมันเหมือนกับว่าไม่ได้หวือหวาแต่ก็ยังโอเคอยู่โดยรวมโดยสรุปไพ่ไม่แย่หรอกมีนไม่แย่แต่บอกแล้วว่ามันมีเรื่องต้องคิดต้องวางแผนต้องแก้ต้องทำมันเหมือนคนแบบ เออถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งหรือเงินเข้าแบบฮอตฮอตไปเลยอะแบบไม่ต้องทำอะไรเลยมันก็ดีนะอารมณ์มีนะเบื่อ <laughs> นะแต่ทำได้หมดมีเรื่องต้องคิดต้องไต่ตองได้ตลอดเวลานะคะเป็นเรื่องของการแข่งขันการต่อสู้แหละไปในทิศทางที่กำลังจะสำเร็จกำลังจะไป เออมันมันไม่ใช่ช่วงเวลาของการหยุด อารมณ์มันเหมือนเราทำงานอะเราทำทำทำอะช่วงนี้จะเป็นอย่างนั้นนะคะเออ คำทำนายสำหรับผู้ที่เลือกไพ่ กองที่สามนะคะอ่าไพ่ประจำตำแหน่ง แน่ทำอะไรหรือเปล่าเนี่ยเจ็ดดาบ อ่าเจ็ดดาบเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน คืออย่างที่บอกว่าเดือนนี้ทำอะไรอ่ะมันต้องรอบคอบชัดเจนทุกเรื่องคนที่เข้ามาหรือคนที่เราดีลงานหรือคนที่เราจะคุยจะคบจะเคลียร์ต้องชัดเจนเจ็ดดาบหรือบางคนก็รู้สึกว่าไม่อยากอยู่ตรงนี้อยากไปอยากจะไปหาแสงสว่างที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางทีก็อยากจะหนีแล้วเปล่าเนี่ยมีนเนาะอ่ะ งาน บางทีหมอลืมนะ <laughs> ไอ้ที่ดีดนิ้วอะไรคิดไม่ออกว่าจะต้องอะไรนะ อุ้ยงานดีนะคุณช่วงเนี้ย คุณลองถ้ามีโอกาสเข้ากลุ่มสังคมสร้าง connection คุณไปเถอะอย่าเก็บตัวเลยอุ้ยมีโอกาสที่ดีนะคุณไปเลย ไม่ต้องลังเล ไม่ต้องคิดเยอะไปหากลุ่มใหม่ๆเปิดอะไรใหม่ๆนะคะมันเนี่ยแต่มันของเรื่องการสื่อสารการอะไรอย่างเงี้ยเรื่องของการงานค่ะความสำเร็จจะค่อยๆมานะบางคนเนี่ยอาจจะรอแบบเอออยากให้งานจบงานรวดเร็วงานเป็นไปได้มันมีสองดาบปิดท้ายเนี่ยมันมีความแบบว่าต้องเออเขาเรียกอะไรเอกสารข้อตกลงข้อสัญญามันไม่ค่อยชัดเจนมันยังไม่ขยับขยายถ้าเกิดใครจะเปลี่ยนงานโยกย้ายงานต่อยอดของงานสมัครงานคุณต้องรอค่ะไพ่แบบนี้ยังนั่งอยู่ที่เดิมและถือดาบอยู่เลยนะไอ้พวกเนี้ยใช้เวลา หก หกดาบเนี่ยเห็นปะเขาออกจากฝั่งแล้วแต่ไม่รู้จะจะถึงฝั่งเมื่อไหร่แต่ก็ไป นะคะแปลว่าอะไรความสำเร็จมีแต่ตอนนี้มันยังไม่ขยับ เออ เพราะฉะนั้น คิดจะทำอะไรขยับซะขยับซะเออ ลงทุนไหมเอออย่าพึ่ง เอออ่ะเงิน เซ็งๆเรื่องเงินนะมีเนี่ย เปิดมาสามกองเป็นอะไร เงินมีเก็บไว้ก่อน ไม่ต้องรีบลงทุนจ้ะ เธอ เธอเป็นอะไรกันเนี่ยมีน ภาระหน้าที่ค่าใช้จ่ายเยอะนะเนี่ย มีนเดือนนี้ค่าใช้จ่ายเยอะนะ เออ พยายามมีค่าใช้จ่ายซ้ายขวา ซ้ายขวาตลอด เงินเข้าเงินออก เงินเข้าเงินออกอ่ะ <laughs> ตลอดเวลานะ เออ อยากเก็บเงินแล้วเซ็งนะคะ บางคนรวยหน่อย รวยอยู่แล้วก็สบายใจ แต่ว่าการเงินก็ใช้เยอะอยู่นะ เออ มีความกังวลสูงนะ เออ ซ่อมอะไรหรือเปล่าตรงนี้ เซ็งอ่ะ เซ็ง สามกองเหมือนกันเลย อ่ะ ความรักความสัมพันธ์ คนโสด โอ้ย คนโสด เธอเป็นอะไรเนี่ย เธออยู่คนเดียวได้แล้วตอนนี้เธอไม่อยากไปยุ่งอะไรกับใครแหละ เบื่อนะคะ เดทแล้วนะคะ ช่วงนี้ความรู้สึกอะไรมันตาย ตายไปแล้ว ตายไปแล้วนะคะ ช่วงนี้ เออ อ่ะ อยู่คนเดียวไปก่อนนะ แต่มันคิงคัพมันก็ยังน่ารักอยู่ แต่เหมือนคุณ คุณจะเริ่มเริ่มเบื่อเบื่ออยู่นะ เออ นะคะ คือไพ่ของ เอ่อ ไม่ใช่คิงคัพ อัศวินถือถ้วยเนี่ย มันเป็นอารมณ์ คือมันมีความคิด ความต้องการแหละ แต่มันยังไปไม่ถึงไหน ถึงบอกไง บางคนเนี่ย รู้สึกว่า เออ อยากมีแฟน มีอะไรคิดไปคิดมา เดี๋ยวก็อยาก อ่ะ ลองทำและลองเปลี่ยนแล้วมันก็ยังย่างย่างย่าง เออ อาจจะก็ได้นะ มันเป็นแค่ความรู้สึก ทีนี้คนโสดที่ยังคิดถึงแฟนเก่า อืม เดี๋ยว อุ๊ย เดี๋ยวจะให้ความหวังเธอเหรอ ไม่ได้นะ คือว่า มันมีสองกรณี คนโสดที่ยังต้องคิดถึงแฟนเก่าเนี่ย อาจจะมีคนมากลับมาขอโอกาสก็ได้ หรือคนที่คุณคิดถึงอยู่เนี่ย เขาอาจจะมีตัวเลือกก็ได้ นี่ไง เนี่ย เขาให้ทานเนี่ย ก็แบบว่า เออ บางทีก็พวกเนี้ย มันไม่เลือกใครอ่ะ เออ ไม่เลือกใครอ่ะ เอาตัวเองก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คิดถึงไหมก็คิดถึงอ่ะ ไม่เอา เดี๋ยวให้กำลังใจ เดี๋ยวคุณรอกัน ไม่เอาเนาะ เออ แต่บางคนก็อาจจะกลับมา เออ ไม่เอา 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 นะ ตัดสินใจไพ่บอก เอา เอา ปิดเนี่ย ตัดสินใจเลย เด็ดขาดเลย ว่าจะเอายังไง แบบไหน มีความสุขกว่ากัน วันข้างหน้ามีความสุขกันเลือกนะ เออ คนเก่ามันจะมีเรื่องพัวพันหรือเรื่องที่ยัง ยังไม่ชัดเจนหรอก เออ ยังไม่ชัดเจนหรอก นะ คุณอาจจะได้คำตอบก็ได้ ตัดสินใจให้ดี ทีนี้ คนมีแฟนดีๆอยู่แล้ว แฟนดีอยู่แล้ว อืม จะ ถ้าตีกันนะ ช่วงนี้ <laughs> เธอถ้าตีกันเนี่ยคุยกันเถอะ โอ้ มีปัญหาเคลียร์กันไม่มีอะไรหรอก ง้อกัน คุยกันก็ยังอยู่ ยังอยู่เหมือนเดิมนะ ถึงจะไม่หวือหวาค่อยเป็นค่อยๆไปนะคะ มันไม่เติมเต็มด้านความโรแมนติกหรอกนะ มันไม่มีถ้วยขึ้นเลย แต่มันปิดท้ายด้วยสิบเหรียญไง มันก็ยังเป็นความรักความมั่นคงอยู่ คือถ้าให้มองนะ มีนสามกองเนี่ยอารมณ์เดียวกัน มันไม่ทุกข์ ที่สุด แต่มันก็ไม่พีคไม่ขึ้น มันดู มันดูเหนื่อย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  อารมณ์ประมาณนั้น แต่ไปเรื่อยๆอ่ะ แต่ไม่สบายใจ เออ ประมาณเนี้ยของมีนนะ ไม่ได้ ถ้าบอกจริงเดือนนี้คือกลางๆอ่ะ ไม่ได้หวือหวามาก นะคะ เออ โชคดีนะจ๊ะ ทำใจให้สบายมีนนะ ต่อให้คุณ <laughs> อยากจะ อยากจะแบบให้มันโดดเลย หรืออยากจะพักเลยมันก็ไม่ได้ไง มันมีเรื่องต้องรับผิดชอบได้ตลอดเวลานะคะ